เออมึงไปทำอย่างนั้นทำไมอะไรเงี้ยบอกมันหยอกเล่นมันไม่มีอะไรแบบแค่จับถุงดำมาหยอกคุมๆเล่นอะไรเงี้ยมัน
ไม่แล้วไอ้ที่ล่ามโซ่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างไงเขาก็เล่าให้ฟังหมดแต่เราเราก็รู้กันเองแต่เราก็ไม่เอาไปพูดในที่ประชุมอะไรต่ออะไรหรอกนึกออกไหม
ครับ
แต่อันนี้ก็อยากแบบเออแบบมันมันไม่ควรจะมีเรื่องนี้ไงเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็น
เข้าใจพี่เข้าใจเพราะว่าผมกำชับอยู่แล้วลูกน้องมันก็รับกับผมตรงว่ามันทำเล่นมันไม่ได้อะไรหรอก
อืม เลยนี่ทางทางทางผมถามหน่อยว่าทางโรงพักมีอะไรจะเยียวยาแกไหมอันนี้ถามเล่นๆนะไม่ไม่ได้จะจำเป็นต้องทำนะที่คุยกันเองอ่ะ
เยียวยาก็คงจะเป็นเรื่องของอำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรพวกนี้แหละพี่ดูแล้วนะ
อ๋อ
ที่เบื้องต้นนะครับ
อืมเพราะอย่างที่บอกไงว่ามัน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 พลิกไปคนละเรื่องเลยไงนึกออกไหม
ครับ ครับ
แล้วเหมือนหนึ่งไอ้การชี้จุดด้วยแกก็งงว่าพาแกไปชี้อะไรวะไอ้พาไปชี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นซึ่งซึ่งเราก็รู้ความจริงว่าแกไม่ได้ไปไปตรงนั้นหรือทำอะไรตรงนั้นไงมันก็งงไงแกก็งงว่าแบบพาแกไปชี้ตรงนู้นตรงนี้เป็นตุเป็นตะแกก็นั่นแหละก็เลยเลยบอกว่ามันถึงถึงรู้อยู่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้มีจริงเกี่ยวกับการตายของป้ากบไงนึกออกไหม
ครับ อืม อืม
อืมแต่มันถูกเหมือนเป็น
อ๋อเมื่อคืนแกแกพูดกับพี่งี้อีกใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ก็คุยแกก็เลยถามกันตรงๆว่ามันมีอะไรไหมว่าคนอะไรมันจะไปยอมรับว่าฆ่าคนอื่นโดยไม่ได้ไม่ได้ทำอ่ะแล้วพูดเป็นฉากๆอ่ะอ่ะแต่แกก็เล่านะไม่ใช่ว่าแกเมาหรอกแกจำได้หมดแหละไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่องนะไม่ใช่คนพูดแกคนพูดรู้เรื่องอะฟังเข้าใจหมดนะอ่าแล้วแกก็เล่าให้ฟังไงแต่เราก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกบอกพี่โจ๊กหรืออะไรก็ก็คุยกันเองก็คุยกับรองนี่แหละ
อ๋อ ฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
ว่าว่าเออลองว่าว่าถ้าลองรู้ไอ้ตรงนี้ก็ลองเตือนเตือนหน่อย
ผมไม่เตือนแล้วพี่ผมด่าไปแล้ววันนั้นนะผมบอก
เออเพราะว่าอย่าลืมมันยังมีกันจอมพลังอีกนะไม่ได้มีแต่พี่พี่กับ
อ่าผมผมบอกว่าไอ้มึงอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะมึงทำเล่นมันกลายเป็นประเด็นนะ
เออ เพราะพี่กับพี่โจ๊กหรือว่าตำรวจก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วไง
ครับ
เออหลายๆคดีเราก็ทำกับพี่โจ๊กมาตลอดก็ไม่ได้มีอะไรเออแต่อันนี้ไม่อยากให้ไอ้เรื่องนี้กลายเป็นว่าเออคุณรับสารภาพเพราะว่าคุณไปทรมานเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ
อืม
เออพี่ไอ้วันเห็นที่เมื่อวานพี่ก่อนก่อนแยกกันพี่เอาอะไรให้ดูนะเด็กสิบสองหรืออะไรเนี่ย
ใช่วันนี้ไงการจะไปเด็กสิบสองอะไรนั่นน่ะ
ที่อรัญอ่ะนะฮะ
แต่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าใครเขาคงร้องผ่านกันจอมพลังไง
อ๋ อ ก็
เราคงร้องผ่านกัน
ผมเช็คในสารระบบคดีพวกอะไรพวกนี้ก็เบื้องต้นยังไม่เห็นมีแจ้งเกี่ยวกับเรื่อง โดนข่มขืนหรืออะไรพวกนี้นะพี่ของของโรงพักอรัญนะฮะ
อ๋อแต่ทีนี้เขาไม่รู้สิว่าเขาจะไปแจ้งความหรือเปล่าไงแต่ว่าอาจจะตั้งรับได้ดีว่าหนึ่งมันเป็นอรัญหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในเขตสระแก้วแต่ไม่ใช่อรัญ
อ๋อ ฮะ ฮะ ฮะฮะ
แต่แต่เดี๋ยวจะลองลองทักไปหากันอยู่แต่เดี๋ยวจะลองถามกันดูว่า
ครับ
ว่ามันท้องที่ไหนนี่มันจะได้ตั้งรับได้ไม่งั้นเดี๋ยวผู้กำกับจะโดนมรสุมอีก
ครับ
เมื่อวานแกก็น่าจืดอยู่แล้วโดนเรื่องไม่รับสาย
<chuckles> ก็
เราเข้าใจไงว่าบางทีมัน
ไม่รู้ ครับ
มันไปตอบแทนผู้บังคับบัญชาไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถามอะไรบางทีแกก็พูดไม่ได้หรอกว่าเดี๋ยวกลายเป็นถูกตำหนิว่าทำไมพูดเอง
อ่ามันก็ต้องขออนุญาตผู้บัญชาอีกครับ
ทำไมให้ข่าวเอง ใช่เรารู้ตรงนั้นอยู่
ครับได้พี่ขอบคุณมากโทรมาให้ข้อมูลครับ
ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็ประสานกันเนาะพี่เดี๋ยว
ได้ได้ได้ครับครับ
ผมขออนุญาตเตรียมตัวไปประชุมกับที่จังหวัดก่อนพี่